You are hearing what we share on Soundmary Book T U.
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ท่านกำลังรับฟัง Soundmary Book TU กับหัวข้อประจำเดือนพฤษภาคม ราศีพฤษภ ใน อี พี ที่ สองร้อยสิบสอง นี้ จะพาทุกคนไปสำรวจในโลกแห่งนม ย้อนรอยประวัติศาสตร์อันหลากหลาย ตั้งแต่ตำนานการสร้างโลกของหลากหลายวัฒนธรรม ที่ต่างยึดโยงอยู่กับนม ตั้งแต่กาแล็กซี่นี้ที่เราอาศัยอยู่ก็มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Milky Way อ่ะ อาจจะดูเหมือนแถไปนิด แต่ในตำนานของปกรณัมกรีก Milky Way ได้กำเนิดขึ้นจากครั้งที่เทพีเฮราทำน้ำนมของตนหยดขณะที่กำลังให้นมเฮอร์คิวลิส บุตรของนางผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในเทพโรมัน และน้ำนมแต่ละหยดของเธอก็กลายมาเป็นดวงดาวแต่ละดวงด้วยนะคะ เรื่องราวนี้เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆของประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจของเครื่องดื่มชนิดนี้ เพราะนอกจากนั้นหนังสือเล่มนี้ยังบ่งบอกเรื่องราวเกี่ยวกับนมตั้งแต่ด้านสังคม วัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ ยันสูตรอาหารที่เกี่ยวข้องกับนมเลยล่ะค่ะ หนังสือที่จะรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับนมไว้ได้ขนาดนี้จะเป็นเรื่องไหนไม่ได้ นอกจาก นม ความโกลาหลแห่งอาหารที่ยาวนานนับหมื่นปีนั่นเองค่ะ รู้หรือไม่ หนึ่งในความเข้าใจผิดอย่างมหันต์เกี่ยวกับนม คือการที่คิดว่าคนปกติจะต้องดื่มนมได้ เพราะโดยปกติแล้วมนุษย์เราหลังหย่านมแม่ ยีนจะเข้ามาปิดกั้นความสามารถในการย่อยนมทุกชนิดทันที จนทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าอาการแพ้น้ำตาลแลคโตส เมื่อดื่มนมเข้าไปได้ ซึ่งนั่นย่อมไม่นับรวมชีสครีมหรือว่าเนยนะคะ ที่ได้มีกระบวนการนำน้ำตาลแลคโตสออกไปแล้ว แต่ก็ยังคงมีรสของความเป็นนมอยู่ นั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์ โดยเฉพาะในโซนยุโรปชอบดื่มนม เพราะคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับความอร่อย ที่กินกันเป็นประจำอยู่ก็เป็นได้ ถึงแม้จะดื่มไปท้องอืดไปก็ตามนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นนมก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับชีวิตของเรามาช้านาน ตั้งแต่การถือกำเนิดก็ต้องอาศัยน้ำนมของแม่ หรืออาจเป็นนมผงสูตรดัดแปลงที่มีประโยชน์ก็ต่างตีคู่กันมาในปัจจุบันก็ตาม แต่ถ้าจะให้ย้อนไปไกลกว่านั้น นอกจากเรื่องของน้ำนมที่หยดลงมาของเทพีเฮราแล้ว วัฒนธรรมอื่นๆก็ต่างมีเรื่องราวของการสร้างโลก หรือว่าจักรวาลจากนมไม่แพ้กันค่ะ อย่างตำนานของชาวนอร์สที่กล่าวไว้ว่า แรกเริ่มมียักษ์น้ำแข็งตนหนึ่งนามว่าอีเมีย ดำรงชีวิตได้โดยการพึ่งพานมจากแม่วัว และเต้าทั้งสี่ของแม่วัว ก็เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแห่งน้ำนม ซึ่งหล่อเลี้ยงโลกอีกที หรือถ้าพูดถึงเรื่องราวที่ใกล้ตัวกว่านี้อีกสักนิด ช่วงยุคกลางศาสนาคริสต์ก็ต่างมีเรื่องราวของผู้คนที่อ้างว่าได้ดื่มน้ำนมของพระแม่มารี หรือกระทั่งของพระเยซูคริสต์ก็ตาม ซึ่งจะไปสะท้อนกับความเชื่อเก่าแก่ของชาวคริสต์ที่ยังมีอยู่บ้างในปัจจุบัน ว่าเด็กที่ได้ดื่มน้ำนมจากอก จะรับเอาลักษณะของผู้ที่ให้นมมาด้วยนั่นเอง เมื่อมีนมก็ย่อมมีผลิตภัณฑ์จากนม นึกออกไหมคะว่าเรากำลังจะพูดถึงอะไรเป็นสิ่งถัดไป ใช่แล้วค่ะ ชีสนั่นเอง ฟาร์มนมยุคแรกๆนะคะ เกษตรกรผู้ผลิตนมต่างเลือกที่จะรีดนมจากวัว แพะ แล้วก็แกะ เพื่อเข้าสู่กระบวนการทำชีสแทนที่จะเป็นสัตว์อื่น แสดงให้เห็นถึงความสำคัญและเห็นพ้องต้องกันว่า นมที่สัตว์เหล่านี้ผลิตนั้นดีที่สุดสำหรับการทำชีส แต่ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้อยู่ดีนะคะว่าในสัตว์สามชนิดนั้น ตัวไหนคือ the best กันแน่ พูดถึงชีสแล้วไม่พูดถึงเนยสักนิดหน่อยก็กลัวเจ้าตัวจะน้อยใจค่ะ แต่ว่าในอดีตนั้นคนเอเชียแล้วก็ชาวกรีกเนี่ยไม่ได้นิยมบริโภคเนยกันนัก ถึงกับมีการเรียกชาวตะวันตกว่าพวกเหม็นกลิ่นสาบนมเนย เป็นเชิงเหยียดกันเลยทีเดียวนะคะ แม้แต่คำว่า butter ที่แปลว่าเนยก็ไม่ได้มีความหมายในทางที่ดีมาตั้งแต่แรก โดยแปลมาจากคำว่า botyros ของชาวกรีก ซึ่งหมายถึงก้อนนมวัว ชาวกรีกนั้นชอบแกะกับแพะค่ะ แต่กลับมองว่าคนที่ใช้นมวัวมาทำเนยนั้นแปลกประหลาด แล้วก็ชาวโรมันเองยังเคยนิยมใช้เนยทำเป็นขี้ผึ้ง ไม่ใช่อาหารเสียด้วยซ้ำ และทั้งหมดนี้ที่เล่ามาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในหนังสือที่รวบรวมประวัติศาสตร์ทุกแง่มุม ที่หมายถึงทุกแง่มุมจริงๆของน้ำนม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ด้านศาสนา วัฒนธรรม หรือว่าชีวะก็มาหมดเลยนะคะ ความหนาถึง สี่ร้อย กว่าหน้าเลย หนังสือเล่มนี้นะคะ จะให้สรุปภายในคลิปเดียวก็ดูเหมือนว่าจะยากเกินไปหน่อย แต่รับรองนะคะว่าถ้าทุกคนได้ลองอ่านดู ความเพลินของสำนวนการเขียนแล้วก็การแปลของหนังสือเล่มนี้ทำให้อ่านจบไวกว่าที่คิดมากๆค่ะ เนื้อหาน่าสนใจ วิธีเล่าเรื่องพาให้เราสนุกไปกับทุกเกร็ดความรู้ แถมเจาะลึกอย่างไม่เชิงวิชาการจนปวดหัว ทุกอย่างสามารถหาได้หนังสือเล่มนี้เลยนะคะ แนะนำจริงๆเลยนะคะ สำหรับชื่อหนังสือนะคะ นม ความโกลาหลแห่งอาหารที่ยาวนานนับหมื่นปี เลขหมู่ เอส เอฟ สองห้าศูนย์จุดห้า คอควาย เจ็ดห้าสี่ สองห้าหกสาม เขียนโดย มาร์ค เคอร์ลันสกี แปลโดย ไอริสา ชั้นสิริ มีให้บริการแล้วที่หอสมุดป่วยภากรศูนย์รังสิต หอสมุดปรีดีพนมยงค์ศูนย์ท่าพระจันทร์ แล้วก็ห้องสมุดบุญชูตรีทองที่ลำปางค่ะ สำหรับ อี พี นี้มนารักต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส สวัสดีค่ะ